ครับสวัสดีครับผมครับผม Boat BarRon Channel ครับ ช่วงนี้ก็จะทีหน่อยๆนะครับในการที่จะรีวิวของสะสมหรือของเล่นเก่าเก็บนะครับ ก็วันนี้อยู่กับ Iron Man Mark 85 Arc Reactor นะครับผม Avengers Endgame เนี่ยโอจบไป 6 ปีไหม6 ปีแล้วนะตั้งแต่ 2019 ต้นเฟรมเลย ก็ จะเป็น Arc Reactor นะครับก็ผมไม่ใช่ว่าเก่าเก็บขนาดนั้น อยากได้มานานแล้วครับ แต่ว่าตอนนั้นราคามันสูงมากนะครับ ตอนได้มาก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ เอาออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ให้ดูก่อนว่าอันนี้จะเป็นขาตั้งนะครับ อันเนี้ยทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากตรงนี้ อย่างนี้ แล้วก็ไอ้ใต้นี้ แม่งทำมาหลอกคนซื้อเว้ย คือแบบผมอ่ะ อันนี้ผมก่อนนะแกะไปมันจะมีรางฐานนะครับ แต่มันจะไม่มีแบบ ประจุบวกประจุลบอะไรเลยอ่ะ ผมก็นึกว่ามันจะมีลูกเล่นอะไร แม่งทำมาหลอกแม่งมาเวล แบบอาจจะคิดจะมีโปรเจกต์อะไรแต่ทำมาแล้วปุ๊บไม่ใส่ดีกว่าแบบนั้นหรือเปล่า แบบไม่ใส่ไฟที่ฐานหรือเปล่า ก็ เสียดายไปครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้เอาไว้ตั้งโชว์ได้ ส่วนเจ้านี่ก็ นี่ จริงๆเอามาติดเสื้อได้ด้วยนะ นี่แผ่นแม่เหล็ก อันนี้ก็ใส่ไว้ในเสื้อแล้วก็ แปะอย่างนี้ อะไรแบบนี้ หรือว่าจะตั้งโชว์อย่างนี้ ก็ได้ ชึบก็มาเปิดไฟดูกันครับ ตรงนี้ต้องขันน็อตออกนะ ก็ใส่ฐานที่มันแถมมาให้นะครับ ก็สวิตช์อยู่ตรงนี้ เวลาเปิดก็ ว้าว จะมีหลอด LED หรือดวง LED นะครับ 6 จุด 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 จุด แล้วก็อันนี้แปะไว้ อย่างนี้ ปุ๊บ สวย บางคนบอกสวยตรงไหนวะ เดี๋ยวปิดไฟให้ดูครับ สวยนะ ผมพูดเป็นเล่นไป ผมว่าสวยมากเลย คือมันก็ feel เหมือนในหนังนะครับเรานั้น แต่ก็ปรับไฟอะไรไม่ได้นะ มันจะมีงานจีนตัว Mark 50อะครับ ใน YouTube มีเต็มไปหมดเลยครับ ที่แบบต่างชาติเอ่ยคนไทยรีวิวเอ่ยแบบนั้นมันจะมีลูกเล่นแบบแตะสัมผัสตรงนี้เลย เนี่ยแต่สัมผัสในบนนี้ เปลี่ยนไฟไฟกระพริบกระพริบรีรีก็ สวยดี นี่มันไม่มีอะไรเลยนะอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยแล้วก็อย่างนี้สีฟ้า ดี เอาไว้งานตั้งโชว์อะโคตรสวยเลยผมว่า detail ผมว่าสวยนะนี่ดูดิมันก็เก็บรายละเอียดอะคืองานลิขสิทธิ์แท้อะดูดิเหมือนรังผึ้ง ดิ โอ้สวยอะ สวยมาก ข้างหลังก็เก็บงานดี แม่เหล็กแน่นตึ๊บตอนนี้เป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับ แต่ว่าเป็นงานลิขสิทธิ์แท้จากคอสทอย แอดโผล่จากคอสทอยนะครับผมจากคอสทอยเลยลิขสิทธิ์แท้ผมว่า ใครที่ชอบปัจจุบันน่าจะหายากแล้ว หายากมากๆแล้วนะครับ อาจจะไม่มีเลยก็ได้ ผมก็ ลังเลมา 5 ปีครับเพราะผมเพิ่งตัดสินใจซื้อปีที่แล้วเองมันต้องมีอะครับ ถ้าเปรียบเทียบมันก็คงจะเหมือนกับ Transformer สำหรับผมนะ ผู้ชาย มันก็ต้องมีบ้างแหละโมเดลหุ่นยนต์โมเดลอนิเมะนะของผมก็เป็นไอรอนแมนแล้วกันแต่ผมไม่ชอบแบบสาย figure ขนาดนั้นนะก็ควรจะไม่แบบซื้ออะไรที่เป็นแบบสมมุติใน moment ของไอรอนแมนแล้วกันผมไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็ไอเนี้ยผมว่าคุณค่าแก่ควรเก็บจริงๆของพวก Hot Toys มันก็จะมีเป็นพวกขวานของทอแล้วก็ กับโล่ของกัปตันแล้วก็อีกเยอะแยะเลยครับผมลูกเล่นมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย See you next time bye.